สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีมีน หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นเช่นไรบ้างการงานการเงินความรัก Justice The Hierophant พระสังฆราชนะคะ สามดาบ Judgment 9 เหรียญ 10 ไม้ค่ะ อัศวินไม้ 1 ไม้ค่ะ The Empress The Moon ค่ะ Major Arcana เกิดขึ้นหลายใบพอสมควรนะคะ ราศีมีน น่าจะมีอะไรที่แบบเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณที่จะต้องตัดสินใจเนาะ ในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มันมีในตัวของ Justice กำลังตัดสินใจนะคะ ใช้ในเหตุและผลแล้วก็อดทนรอได้หรือว่าคือใจนิ่งใจเย็นมากพอ บางคนจะมีการต่อสัญญาเซ็นสัญญาหรือว่ากำลังตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเปล่านะหรือเกี่ยวข้องกับกฎหมาย บางคนเป็นในเรื่องของวีซ่าก็ได้ หรืออะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับราชการกฎหมายเอกสารบัญชี กฎระเบียบ The Hierophant อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่การเรียนการศึกษา คนให้คำปรึกษาก็ได้หรือเกี่ยวข้อง กับในเรื่องของธรรมะการมีสติมากขึ้นการที่ตัวเราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ หรือเป็นคนถ่ายทอดเกี่ยวกับความรู้ก็ได้นะคะให้คำปรึกษาผู้คน มีความ มีเหตุผลเห็นไหมใจนิ่งใจเย็นมีเมตตานะคะ แต่ว่ามันมีเส้นกั้นเห็นไหมมีขอบเขตมีพื้นที่มีสเปซของตัวคุณเองนะคะ ที่ผ่านมาเจ็บมาเยอะ <laughs> มองข้างๆเรารู้สึกแบบเจ็บมาเยอะละนะคะบางทีเราเอาตัวเอาใจไปช่วยเหลือคนอื่นสุดท้าย เรื่องราวเหล่านั้นมันสู้กับเรานะคะช่วงจังหวะนี้ก็เลยรู้สึกว่า ขอแบบมีสเปซอย่าเข้ามาใกล้มากไปกว่านี้ได้ไหมนะคะอ่ะ Judgment มีข่าวดีที่เข้ามานะคะ อาจจะข่าวดีบางอย่างที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานแล้ว หรือบางเรื่องที่คุณอยากรู้ มันจะถูกเปิดขึ้นมาให้ได้รู้ เทวดาจะเปิดตา เทวดาจะเปิดทางให้กับคุณนะคะ ในตัว Judgment คนเก่าๆอาจจะทักทายมาเรื่องราวเก่าๆอาจจะกลับมาให้เราได้แก้ไขหรือได้เผชิญหน้าอีกรอบหนึ่ง มาดูซิว่า skill ของคุณน่ะจะสามารถ ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ไหมนะคะ หลังจากที่คุณอาจจะเคยเจอบทเรียนเรื่องราวเหล่านี้มาก่อนหรือ คำถามบางอย่างที่คุณถามต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลก็ได้ ที่คุณบอกว่าเปิดออกมาเลยนะคะ อยากรู้ข้อมูลตรงนี้ มันเป็นยังไงนะคะ ขอให้ฉันได้รู้ความจริง ถ้า คุณเคยไปอธิษฐาน หรือว่าตั้งจิตอธิษฐาน ต้องการรู้สิ่งใดเนี่ย มันจะถูกเปิดแล้วนะ จะได้รู้แล้วนะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นลักษณะนักพูดแรงบันดาลใจก็ได้นะคะ หรือตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ เป็นที่รู้จักผลงานได้ประจักษ์ได้ด้วยนะคะ The Empress ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง support หรือคนที่ อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะ แต่ว่ามีลักษณะของความใจดี มีเมตตานะคะ คอย support คอยหนุนอยู่ คอยเข้าข้างอยู่ หรือคุณแม่เราก็ได้เนาะ มีความอุดมสมบูรณ์ หรือคนที่มีฐานะที่ร่ำรวยนะคะ แล้วก็มองว่าความสำเร็จของคุณมันเกิดขึ้นแบบสบายๆเลยอะนะ มีคน support เนี่ย แต่สถานการณ์ The Moon ที่มีเข้ามาคุณอาจจะมีความ ระแวง หรือวิตกกังวล มีความเครียดนอนไม่หลับก็ได้ The Moon หรือว่าช่วงจังหวะนี้ราศีมีนอาจจะเห็นอะไรแวบๆนะคะ กลัวผีอย่างเงี้ย หรือเกี่ยวข้องกับบรรยากาศน้ำเฉอะแฉะ เนี่ย อะไรที่แบบมันดูมืดๆอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับแบบนั้น แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบจิตตกระแวงนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นก็บอกว่าให้คุณติดไฟไว้ซะนะคะ โดยเฉพาะหลังบ้านนะคะ ช่วงหลังบ้านเนี่ย หรือว่าตรงที่มันมีน้ำแฉะๆหรือน่ากลัวเนี่ย ก็ไปเคลียร์ซะให้มันสว่างให้มันเรียบร้อยนะคะ มองในตัวของฮวงจุ้ยก็หน้าบ้านประตูเลยเนี่ย ให้ระวัง ทางเดินนะคะ อาจจะมีอะไรบาดเท้าหรือเปล่านะคะ อะไรที่มันเป็นแหลมคม อะไรที่มันอันตราย หรือมีสัตว์ประหลาดอะไรโดนเสียบ โดนหนีบอยู่ตรงหน้าประตูหรือเปล่าไปดูด้วยนะคะ มันเป็นพลังงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ทีนี้มาดูในตัวตนนะคะ ตัวตนเป็น Justice ตัวเราเองมีสติ แล้วก็ใช้เหตุผลในการตัดสินใจเยอะขึ้นนะคะ เหมือนว่าคุณจะมีเรื่องอะไรที่สำคัญที่คุณจะตัดสินใจ บางทีอาจจะเป็นการซื้อรถซื้อบ้านก็ได้นะคะ หรือจะตัดสินใจไปทำงานที่ใหม่ จะมุฟไปที่ใหม่ จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องใช้เหตุและผล ใช้สติ ขอกลับมาทบทวนใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าก่อนหน้านี้คุณเหมือนมั่นหน้ามั่นโหนกมากเลยว่าคุณจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ช่วงจังหวะนี้ไพ่ใบนี้เข้ามาเนี่ย เข้ามาเตือนให้คุณ รู้ว่า ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ดีๆ ใช้สติ อย่าใช้ความใจร้อนแบบที่ผ่านมานะ บางคนเกี่ยวข้องกับเอกสาร มากขึ้น หรือเกี่ยวข้องกับราชการมากขึ้นด้วยเนาะ มาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงาน The Moon คุณอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับงานที่ทำก็ได้ ที่ทำงานอาจจะมีการคอรหานินทา มีคำพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบเครียดวิตกกังวลนะคะ คำซุบซิบนินทา หรือเรื่องราวเกี่ยวกับงานที่เราทำเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยที่จะทำนะคะ กลัวว่าเขาจะปลดพนักงานออกหรือเปล่า หรือมีเหตุการณ์อะไรที่วิตกกังวล รวมถึงในตัวของ การค้าขายด้วยเนาะ การค้าขายบรรยากาศมันอาจจะดูน่าเครียดวิตกกังวลหรืออะไรแบบนี้นะคะ ดูเหมือนมันไม่ค่อยแน่นอน มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่ The Moon เข้ามาให้ระมัดระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนะคะ ใครบางคนพูดไม่จริงก็เป็นไปได้ สถานการณ์เหล่านี้จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบให้ดีๆ ถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการก็ต้องดูแลในตัวของลูกน้องด้วยเนาะว่าไว้ใจได้หรือเปล่า มีคนเข้ามาฉกชิงเงินทองอะไรหรือเปล่า หรือมีสัญญานิติกรรมอะไรหรือเปล่าที่มันอำพรางไว้อยู่ที่มันไม่เป็นธรรมนะคะ ที่จะมาฉ้อฉล เพราะว่าเนี่ยเกี่ยวข้องกับตัว justice ก็คือกฎหมายนะคะ มันอาจจะมีคดีฟ้องร้องอะไรที่เกิดขึ้นก็ได้ อันนี้ต้องระวังในหลักของฮวงจุ้ยในการทำงานในที่ทำงาน หรือในจุดที่เราหาเงินเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความสว่างนะคะ พอมันมีความสว่างแล้วมันเหมือนจะลดทอนพลังงานของการถูกหลอกถูกโกงได้ หรือการทุจริตอะไรภายในได้นะคะ คุณจะมีกูรูที่ปรึกษาที่ดีนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาคุณได้ดีนะคะ ถ้าเราเจออะไรที่มันไม่ยุติธรรมมีใครใส่ร้ายป้ายสีนินทาคุณ หรือทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงอาจจะต้องพึ่งกฎหมาย หรือบางทีพึ่งแค่บุคคลที่อยู่ในบริษัทผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณไปขอคำปรึกษา หรือว่าใช้กฎระเบียบเหล่านั้น บังคับคนเหล่านั้นได้นะคะ อันนี้จำเป็นต้องใช้เพราะว่ามันบั่นทอนพลังงานการทำงานของคุณ ซึ่งคุณจะต้องได้รับการ protection นะคะ คุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ หลังจากที่คุณอึดอัดมานาน หรือบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันคลุมเครือน่ะ judgment ที่เข้ามานะ คุณจะได้รับข้อมูลเหล่านั้น มันจะถูกเปิดเผยขึ้น ใครที่รองานนะคะ ช่วงจังหวะ ที่ผ่านมาไปสมัครงานก็ไม่ได้สักที แล้วก็บางคนอาจจะโดนหลอกก็ได้ เสียค่าสมัครนะคะ เสียเงินต่างๆ โดนหลอกโดนโกง หรือว่าเหมือนเราก็อยู่ในสภาวะเครียดด้วยเนาะ โอเค มันอาจจะได้ช้านะคะ แต่เดี๋ยวมันจะได้นะ มันอาจจะต้องผ่านความอึดอัดใจสักหน่อย ช่วงจังหวะนี้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าให้ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนฝากงานให้ได้นะคะ สำหรับคนที่รองานใหม่ๆ งานในตัวของโซเชียลอินเทอร์เน็ตทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศ อันนี้ค่อนข้างโดดเด่น งานที่บางทีมันอาจจะไม่ใช่งานหลักก็ได้ แต่ว่ามันเป็นงานที่สามารถที่จะทำไปได้ก่อนที่คุณจะได้รับงานประจำเนี่ย อันนี้สามารถเป็นงานได้ งานเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าราศีมีนเองก็มีไฟที่จะทำงานด้วย เห็นไหมหนึ่งไม้การเริ่มต้น บางคนเหมือนขอยื่นวีซ่าไปทำงานต่างประเทศได้ด้วยเนาะ หรือว่าไปทำต่างจังหวัดได้ด้วย มีธุรกิจมีงานมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือบางคนไปโรงเรียนอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะ ดีเทลเยอะสักหน่อยเนาะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ไม่หยุดอยู่นิ่ง ต่อมามาที่ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเป็นยังไงการเงินใช้จ่ายแบบพระนะ <laughs> ใช้จ่ายตามเหตุตามผลนะคะแล้วก็เงินทองก็ได้มาค่อนข้างแฟร์ได้มาตามที่มันต้องได้นั่นแหละหรือว่าในช่วงจังหวะนี้ถ้าเรารู้สึกว่าติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินลองขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าทำบุญก็ได้นะมันต้องมีบุญก่อนเนาะแล้วมันถึงจะได้รับผลบุญนะคะ การร้องขอการขอพรหรือว่าการสวดมนต์ไหว้พระก็ได้นะคะก็จะช่วยให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นนะคะรวมถึงคุณเองต้องไม่หยุดอยู่นิ่งนะ ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือหาที่ปรึกษาดีๆนะคะที่จะช่วยเหลือแนะนำในเรื่องของการเงินแต่9เหรียญที่เกิดขึ้นเงินทองก็ยังสบายๆอยู่มีกินมีใช้นะคะเงินตกเบิกอะไรเงินประกันอะไรเดี๋ยวจะได้รับนะคะในตัวของ Judgment หรือในช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกว่า ไปไม่ไหวแล้วนะคะบางทีมันก็จะมีตัวช่วยที่เข้ามา support คุณโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือคุณแม่ได้ด้วยนะคะอาจจะเข้ามาช่วย support อะไรคุณบางทีผลบุญที่คุณทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณนั่นแหละที่ส่งผลทำให้คุณไม่ต้อง อดอยากหรือตกระกำลำบากนะคะ The Moon ให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะอันนี้ต้องระวังเลยบางคนอาจจะมาพูดไม่จริงนะคะ อาจจะมาหลอกให้คุณไปลงทุนอันนี้ต้องระวัง มันมีเกี่ยวกับในเรื่องของคดีด้วยไงนะคะในเรื่องของการตรวจสอบสัญญาก่อนลงทุนก่อนตัดสินใจเอาเงินไปลงกับอะไรหรือก่อนจะดีลการค้าอะไรกับใครเนี่ยจำเป็นจะต้องตรวจสอบเอกสารหรือ background เบื้องหลังคนเหล่านั้นให้ดีๆนะ ต่อมามาในเรื่องของความรักนะคะเริ่มต้นที่ราศีมีนคนมีแฟน แฟนราศีมีนช่วงจังหวะนี้ไม่ค่อย อยู่กับที่เท่าไหร่นะคะเขาอาจจะลุยเกี่ยวกับเรื่องงานภาระหน้าที่การงานเยอะนะเราทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะคะแต่ก็รู้สึกว่า รักแล้วก็ผูกพันนั่นแหละแต่ด้วยความที่พอไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดอะ ก็รู้สึกว่าไม่ไว้วางใจกันนะคะเนี่ยมันมี3ดาบเขาอาจจะเคย สร้างปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์มาก่อนก็ได้นะ หรือทำอะไรคลุมเครือมันก็เลย อาจจะทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลนะคะแล้วก็มีความระแวงที่เกิดขึ้นได้ด้วยดังนั้นช่วงจังหวะนี้จำเป็นที่จะต้องใจนิ่งใจเย็น แล้วก็ค่อยๆคุยกันนะคะมองว่าถ้าชวนทะเลาะกัน มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้าห่างหายกันไปเลยมันก็ไม่ได้นะคะแล้วดูเหมือนว่าถ้าใครปกปิดอะไรไว้น่ะมันจะถูกเปิดออกมาด้วยตัวของ Judgment ทำอะไรไว้มันจะถูกเปิดขึ้นมาให้รู้หมดเลย แล้วทีนี้มันก็จะเป็นการบ้านของคุณต่อว่าคุณจะเอายังไงดีต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในตัวของ Justice มันบอกว่าให้คุณใช้ในเรื่องของสติให้มากๆอย่าใช้อารมณ์ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของการ Oracle ความรักราศีมีนคน มีแฟนจะเป็นเช่นไรพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอ1ใบ ได้เป็นใบนี้ Heartbroken หัวใจที่แตกสลายนะคะ เนี่ยสามดาบหัวใจที่แตกสลาย บางความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้ด้วยแหละนะคะ หรือบางความสัมพันธ์ไม่เคยมีเรื่องอะไรเลยนะคะ ดูแบบเรื่อยๆ แต่ทีเนี้ยในเดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นนะคะ หัวใจมันอาจจะป่วยก็ได้นะ ความลับมันอาจจะถูกเปิด มันอาจจะทำให้คุณวิตกกังวล ทำให้คุณแบบจะเอายังไงดีกับความรัก ทำให้คุณเสียศูนย์นะ ทำให้คุณแบบ สิ้นศรัทธาในความรักก็ได้นะ บางอันอะที่มันเกิดขึ้นความไว้ใจบางอย่าง มันมีให้ แต่มันถูกพังทลายจากใครบางคน ซึ่งบางคนน่ะรับปากไปแล้วตั้ง3ครั้ง ก็ยังจะทำผิดพลาดถึง3ครั้งนะคะ มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ทีเนี้ยในความสัมพันธ์น่ะ เราก็อยากไปต่อแหละในความสัมพันธ์ เรารัก เราหวังดีกับเขานะคะ เราใช้ชีวิตคู่กันมาแบบนี้ ดังนั้นก็ต้องอาศัยในเรื่องของความใจเย็น ใจนิ่งใจเย็นมีเมตตานะคะ รักและเมตตา ให้โอกาสกันน่ะ เข้าใจว่าหัวใจอ่ะ มันไม่เหมือนเดิมนะคะ มันเครียดไปหมด มันวิตกกังวล ความเชื่อใจมันยากเหลือเกินที่จะดึงกลับมานะคะ แต่ในตัวหัวใจที่แตกสลายอ่ะ มันแตกสลายแบบนี้ แต่มันไม่ใช่หมายถึงว่า คือเขาเรียกว่าเสียความรู้สึกนะ มันก็เสียใจแหละ ลึกๆข้างในอ่ะ ทีนี้การสานสัมพันธ์ การก่อ การให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ มันค่อนข้างที่จะยากนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ แต่รอยร้าวหรือบาดแผลข้างในอ่ะ เรา ทั้งสองคนต้องช่วยกันหิวใจกันนะ มันถ้ายังรักยังผูกพันกันมากๆอยู่ความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงไปต่อได้นะคะ เพียงแต่ ตัวเราต้องเข้มแข็งให้มากๆ แล้วก็ใช้เหตุใช้ผลใช้สติให้มากๆ ต่อมามาที่ราศีมีน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูเหมือนว่าคนคนนั้นยังไม่ได้อยากหยุดอยู่นิ่งนะคะ ยังอยากไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังรู้สึกว่าทางข้างหน้าน่าสนใจอยู่ แต่บางทีคุณก็น่าสนใจเขาก็วิ่งกลับมาหาคุณ กลับมาขอคืนดีมาเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็บางอย่างเขารับปากคุณไว้เขาก็ไม่เห็นจะทำได้สักทีนะคะ ขอโทษกันแล้ว3ครั้ง หรือมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ตกลงกันไว้อะ แล้วซึ่งตัวเขาเองก็ผิดสัญญาไม่เป็นไปตามนั้นนะคะ แต่คุณก็รักแล้วก็ให้อภัยเขาตลอด คุณรักคนนี้ ในสถานการณ์ The Moon แน่นอนว่าคุณอาจจะรู้สึกเครียดแล้วก็วิตกกังวล คุณไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลยนะว่า มันจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขาปิดบังบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนไว้นะคะ เอาเป็นว่าในช่วงเดือนนี้ถ้าใครปกปิดอะไรไว้มันจะถูกเปิดขึ้นมา ทีเนี้ยอยู่ที่คุณละว่าคุณจะเอายังไงนะคะคุณจะกลับมาทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าคุณจะเอายังไงในความสัมพันธ์ ในครั้งนี้นะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันเป็นความสัมพันธ์ที่เปราะบางเนาะ มันสามารถที่จะเดินออกจากเราได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะรวมถึงตัวเราสามารถที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ที่ toxic นี้ได้เมื่อไหร่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยที่ Justice เข้ามาเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณจะมีสติมากขึ้น คุณเหมือนตาสว่างมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ในตัวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณน่ะเขาอาจจะกำลังคัดกรองให้ก็ได้เขาอาจจะส่งสัญญาณบอกคุณในหลายๆรอบก็ได้นะคะว่า คนนี้ศีลเสมอ กับคุณหรือเปล่านะคะ หรือเขากำลังดูแล protection ลูกรักของเขาก็ได้นะว่าแบบ เนี่ยโดนเอาเปรียบอยู่นะลูกนะตื่นได้หรือยังนะคะเขาอาจจะแบบส่งเฉลยข้อสอบอะไรมาให้คุณก็ได้แล้วให้คุณได้รู้นะ คุณพ้นวิบากกรรมหรือยังกับคนคนนี้นะคะคุณโดนเอาเปรียบกี่ครั้งแล้วนะคะบางทีแบบ คำขอพรที่คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะบางทีมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ในสำหรับบางคนนะคะเพราะบางคนมันก็ไม่คู่ควรกับคุณจริงๆนะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าราศีมีนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่ทำทุกอย่างเหมือนแฟนแต่ไม่ได้สถานะเลยนะคะอ่ะ คนที่แบบตกเป็นความลับอยู่ตลอดเวลานะคะ มาดูซิว่าการ์ด Oracle จะว่ายังไงความรักราศีมีนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพฤศจิกายนนี้ขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ Poker Face มัน ความรักในครั้งนี้มันก็เป็นความรักที่มันต้องเสี่ยงอยู่นะคะมันยังไม่มีอะไรที่มันแน่นอนไม่รู้ว่าจะหงายไพ่มาจะเป็นหัวใจหรือว่าจะไม่ใช่ก็ยังไม่รู้นะคะ แต่แบบเหมือนว่าราศีมีนรู้สึกว่าอยากรักก็ต้องเสี่ยงมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกบางที วันข้างหน้าเขาอาจจะรักฉันก็ได้เขาอาจจะให้ฉันเป็นแม่ทุนหัวพ่อทุนหัวของเขาแบบเปิดตัวก็ได้นะคะคุณอาจจะกำลังอยู่ในความรักที่มันเป็นอะไรที่ เหมือนเล่นเกมกันอยู่อะเหมือนเสี่ยงอยู่อะ ซึ่งถ้าคุณรับความเสี่ยงนั้นได้คุณก็ ไปต่อได้เนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วคุณรู้สึกว่าอยากกอดตัวเอง ให้มันแน่นกว่านี้นะคะก็เดินออกมา แล้วแต่คุณเลย ต่อมาที่ราศีมีนคนโสดคนโสดเป็นยังไงคนโสดช่วงจังหวะนี้ลุยเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน แล้วทีเนี้ยช่วงจังหวะนี้คนเก่าๆที่เคยทำให้เราผิดหวังเสียใจคนที่เคยทรยศหักหลังเรานะคะคนเก่าที่เราเลิกไปหรือคนที่เราแอบชอบหรือคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับเราน่ะที่เคยทำให้เราเสียใจอ่ะ เขาวนกลับมานะคะเขาทักทายกลับมาเขามาดูสิว่าผลงานเขาที่รังสรรค์ไว้กับคุณน่ะ มันมีผลกระทบอะไรกับคุณไหมนะคะคุณยังอยากได้เศษขนมปังจากเขาอยู่หรือเปล่าว้ายตายแล้วอะไรจะแรงขนาดนั้นนะคะ เหมือนเขาจะมาล่อลวงล่อหลอกคุณนะคะแต่ในตัวของ Justice อะบ่งบอกว่า คุณไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปแล้วนะ เพราะต่อไปฉันจะเป็นนักล่าเหยื่อโอ้โหแรงไม่ใช่ คุณมีสติมากขึ้นนะคะแต่ทีเนี้ย บางทีสติมันก็หมดเนาะเพราะว่าอารมณ์นะคะในตัว The Moon บางทีเราก็รู้สึกว่าคิดถึงเขานะคะอยากคุยบางทีก็ คือมันมีพลังงานแห่งความรักความเมตตาความเป็นคนดีของคุณน่ะ ไม่ว่าจะทำผิดร้อยครั้งพันครั้งคุณก็ให้อภัยถ้าตอนนี้เธอมาสารภาพว่ารักฉันแค่เพียงคนเดียวเธอจะซื่อสัตย์ต่อฉันแค่เพียงคนเดียวซึ่งกับบางคนมันก็หาไม่ได้ไง สู้คุณไปซื้อน้องหมาในจตุจักรคุณยังได้รับความซื่อสัตย์มากกว่าหรือเปล่านะคะ แรงเนาะแม่หมอเนาะ <laughs> คือประเด็นจะบอกว่าบางคนยังไม่หมดวิบากกรรมก็จะมาเจอกันนะคะหรือบางคนในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะเจอ คู่กรรมอะไรแบบนี้เข้ามานะคะที่ตามมาจากอดีตชาติแน่นอนว่ามันก็อาจจะมีความรักที่แท้จริงเกิดขึ้นร่วมอยู่ด้วยนะคะซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวไงที่เข้ามา มันก็อาจจะมีคนเก่าที่เคยสร้างวีรกรรมให้กับคุณนะคะที่แวะเวียนเข้ามาแล้วก็มีคนใหม่ด้วยนะคะ เนี่ยมันยังมีความสุขความรักที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่ในเรือนสุภาก็คือสิ่งที่ดีงามความดีงามเนาะ สิ่งที่มันเจริญนะคะอาจจะเป็น จังหวัดที่เจริญก็ได้หรือว่าในตัวของต่างประเทศก็ได้เนาะในตัวของ The Empress นะคะความรักที่ดีงามยังมีอยู่อย่าเพิ่งสิ้นศรัทธานะคะเพียงแต่ว่าในตัวของ Justice มันหมายถึงว่าให้ใช้สติด้วยนะในการที่จะเลือกนะคะ มีตัวเลือกไง Justice นะคะคุณน่ะมีตัวเลือกไง หรือว่าเขามีตัวเลือกก็ได้นะ แล้วทีนี้บางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับในตัวของพันธสัญญาการจดทะเบียนการหย่าอะไรบางอย่างที่ต้องมาแบ่งสมบัติที่จะต้องกลับมาเจอกันกับคนเก่าๆอยู่ก็เป็นไปได้อันนี้สำหรับบางคนเนาะ แต่บางคนก็ไม่ไงแต่ทีเนี้ยในบางคนที่เข้ามาหาคุณน่ะบางคนเขาก็อาจจะยังหย่าไม่ขาดหรือเปล่านะคะยังเลิกลาไม่ขาดหรือเปล่าอันเนี้ยก็ต้องตรวจสอบก่อนนะคะรอให้เขาไปเคลียร์ตัวเองให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณมัน จะดีสักกว่าอีกในตัว The Moon ตรงนี้บางอย่างมันยังคลุมเครือไง ดังนั้นในตัวของ Justice เข้ามา คุณรู้อยู่แล้วอ่ะ คุณรู้ไม่ต้องมาฟังแม่หมอคุณก็รู้นะคุณรู้อยู่แล้วว่า คุณจะใช้เวลาดูก่อนสักพักนะคะเพราะว่าหลายๆอย่างมันยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจนนิสัยอะไรบางอย่างคุณยังไม่ได้รู้จักกันบางทีคุณอาจจะไปรู้จักกันในที่เที่ยวก็ได้เพิ่งรู้จักในค่ำคืนเดียวแล้วก็ลากกันไปกินหรือว่าแลกไลน์แลกต่างๆนานาโดยที่ background เขาคุณยังไม่ได้รู้เลยนะคะการที่ไปเจอใครคนหนึ่งยังกับเทพบุตรสุดหล่อนะคะคำพูดดูดี แล้วก็ดูเหมือนว่าการกระทำมันจะดีนะคะ ดูสุภาพคำพูดดูฉลาดแบบหน้าตาดี โอ้ อะไรเนี่ยนะคะ ถ้าใครจะไปรู้ว่าเทพบุตรของคุณนะคะ หรือนางฟ้าของคุณนะข้างในอาจจะเป็นผีหาซาตานที่มันสิงอยู่ข้างในก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วอะราศีมีนน่ะรู้คุณน่ะมีเซนส์นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะดูแลคุณอยู่ แล้วเชื่อแน่นอนว่าคุณ ผ่านเรื่องราวแบบนี้มาเยอะนะคะ แล้วจนคุณ ถามคำถามกับตัวเองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าตกลงจะไม่ให้หนูแบบ มีคู่เลยเหรอคะ แบบใครก็ไม่เสมอกับหนูเลยเหรอคะ นั่นแหละ จริงๆเสมอไง มันมีคนที่ดีกว่านั้นนะคะ คนที่ดี the best สำหรับคุณนะรอเสิร์ฟคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องเลือกให้ถูกเท่านั้นแหละ อ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าการ์ด Oracle จะว่ายังไงความรักราศีมีนคนโสด คนเข้ามาเยอะขนาดนี้เนาะเลือกไม่ถูกเลย <laughs> เลือกยังไงเนี่ยนะคะ มาดูซิความรักจะเป็นยังไง พฤศจิกายนนี้นะคะ1ใบค่ะ นี่ไง Mask Riders <laughs> หน้ากากนะคะ หน้ากาก action มาแล้ว บางอย่างคนบางคนเรารู้จักอะ่ะ มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่นะคะ ดังนั้นอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น มันยังมีความจริงอีกหลายอย่างที่ซ่อนไว้อยู่ เรื่องไม่ดีนะถูกซ่อนไว้นะคะ เรื่องดีๆมันก็อาจจะโชว์ออกมานะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งฝากหัวใจไว้ที่ใคร อย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นไว้ที่ใคร อย่าเพิ่งเชื่อว่าเขาดีที่สุด เขาหน้าตาดี เขาคำพูดดี เขาคารมดี ดูเขามีสมองนะ แล้วเรามีสมองหรือเปล่า ถามกลับ <laughs> แรงอ่ะแม่หมอ ใช่ บางทีเราก็ ยอมไม่มีสมองนะคะ เราใช้แต่อารมณ์ในการนำทาง ในตัว The Moon เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ อะไรเนี่ย มืดๆขมุกขมัวนะคะ ไม่รู้อะไรยังไง มองยังไม่ค่อยชัดไง ช่วงจังหวะที่ผับมันไฟมันสะบัดมา อุ๊ย สวย อุ๊ย ดี อุ๊ย <laughs> ดูละมุน อุ๊ย เมาเหล้านะคะ ไม่รู้ ไม่มีสติเลยนะคะ ระวัง อ่ะ คนโสดช่วงจังหวะนี้ดูนานๆนะ คนสวยต้องดูนานๆ อ่ะ ไม่ใช่นะ ความรักดูนานๆหน่อยก็ดีนะคะ มีคนดีๆอยู่รอเสิร์ฟคุณอยู่ ซึ่งบางทีเขาอาจจะอยู่ในภพเรือนที่สว่าง What happened <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะไปอยู่ในที่ที่มันดีๆไง บางทีคุณไปเที่ยวไง จริงๆคุณก็เป็นแบบสายวัดด้วย บางทีก็สายซุ้มยาดองด้วย <laughs> แต่ช่วงจังหวะไปเจอผีหาซาตานอาจจะอยู่ในซุ้มยาดองก็ได้เนาะ แต่แบบคนดีๆที่คุณชอบไปเจอแบบในมหาลัยหรือแบบในห้องสมุด ที่ไหนอะที่ที่มันดีๆอะในวัดก็อาจจะไม่ใช่เนาะในที่ที่มันดีๆคนดีๆอยู่กันอะ ที่ทำงานเราก็ได้เนาะ คนดีๆก็อยู่ตรงมุมนั้นไงมันอยู่ที่ว่าใจคุณ มันจะไปโดนเขาจับแบบไหนนะคะบางทีคนที่ไม่ดีเขาก็มี skill ในการที่จะจับ คุณเหมือนกันนะ ล่อหลอกคุณนะคะซึ่ง คนที่ดีๆเขาก็จะแบบไม่ได้ทำแบบนั้นไง ดังนั้นคุณอาจจะเจอแผนการของเจ้าปีศาจอยู่ก็เป็นไปได้ที่หวังอยากจะกินคุณนะคะราศีมีนบอกว่าไม่เป็นไรแม่หมอหนูก็อยากจะกินเขาอยู่เหมือนกัน อ่ะมาดูในส่วนของการ Oracle นะคะแซวเหลือเกินราศีมีนเนี่ย นะ แซวเก่งนะคะ <laughs> อ่ะมาดูสิ ราศีมีนเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ Community นี่การติดต่อสื่อสารการเชื่อมโยงนะคะการติดต่อสื่อสารการพูดคุยการเข้าสังคมสังคมที่แตกต่างกันด้วยนะคะบางทีอาจจะมีในเรื่องของการแตกต่างในเรื่องของอายุเห็นไหมยีราฟเนี่ย ในเรื่องของอายุก็เป็นไปได้นะคะหรือสังคมที่มันแตกต่างกันไปเราอาจจะอยู่ระดับสูง อยู่บนไหนนะคอนโดชั้น38นะคะที่มันร้าวที่มันกำลังจะถล่มลงมาหรือเปล่านะคะคุณอาจจะได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ข้างๆที่แต่ก่อนคุณแบบเชิดเลิศหยิ่งไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะมาถึงก็ขึ้นคอนโดหรูกดลิฟต์ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็มองด้วยความเหยียดหยามคนเหล่านั้นนะคะซึ่งตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ละมันอาจจะเกมพลิกแล้วมันอาจจะสถานการณ์เปลี่ยนไปละมองว่าในช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะได้ช่วยเหลือด้วยก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือก็ได้เป็นที่รู้จักเป็นที่เด่นดังแล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะของการแก้ไขได้ด้วยนะคะการปรับปรุงแก้ไขการขยับเข้าหากันบางเรื่องมันอาจจะเคยเจ็บแหละแต่พอเราเหมือนเรารู้แหละว่ามันจะต้องรักษานะคะเรารู้แหละว่าเราจะต้องแก้นิสัยอะไรบางอย่างของเราเนี่ยเพื่อเป็นการปรับสมดุลมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณตื่นรู้นะคะ ในช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะทำตัวเป็นประโยชน์มากๆก็ได้นะคะเข้าไปช่วยเหลือสังคมต่างๆนานาเนี่ย มันมีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันพบเจอนะก็ใช้ช่วงจังหวะ นี้ให้เป็นประโยชน์มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณสร้างบุญสร้างกุศลก็ได้หรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณต่อยอดกับสังคมใหม่ๆแน่นอนว่าสิ่งที่คุณทำไปอ่ะคุณจะได้รับผลที่ดีแน่นอนเห็นไหม Judgment เข้ามาเนี่ยในตัวของ Hierophant เข้ามาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะคะแม้กระทั่งตัว Justice เองความแฟร์ความยุติธรรมการทำบุญหรือการช่วยเหลือผู้คนการให้คำปรึกษาการสอนการถ่ายทอดความรู้ล้วนเป็นบุญทั้งสิ้นนะคะการแก้ไขการช่วยเหลือบางอย่างอาจจะต้องฝืนใจเราหน่อยแต่ก่อนเราอาจจะเป็นคนเย่อหยิ่งจองหองหรือเราอาจจะต้องไปอยู่ในสังคมที่เราไม่ชอบนะคะมันอาจจะแบบสภาพแวดล้อมมันไม่ค่อยโอเคแต่เราฝืนเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อมวลชนเพื่อผลบุญที่มันจะเกิดขึ้นเพื่อปลดปล่อยเพื่อช่วยเหลือ ผู้คนเนี่ยเห็นไหมนี่เป็น สัญลักษณ์กาชาด <laughs> มวลชนประชาชนนะคะ คุณก็อาจจะมีงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสังคมก็ได้ในตัวของเรือนสุภาพความสำเร็จความดีงานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะได้รับผลที่ดีเหล่านั้นนะคะแล้วก็ เป็นคนใจดีเป็นคนใจกว้างทำบุญขึ้นด้วยนะคะทีนี้ผีหาซาตานอะไรมันก็จะทำร้ายคุณไม่ได้นะคะสิ่งไม่ดีคนไม่ดีมันจะกระเด็นออกไปเพราะอะไรเพราะศีลมันไม่เสมอกันยังไงมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ขอให้ราศีมีนมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ